เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีและทรงวางบนพานหน้าฐานทูตพีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิพย์ที่หน้าธรรมาศิลาทรงศีลพระราชวชิรโมรีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามประธานสงฆ์ถวายศีลจบเสด็จพระราชดำเนินไปที่ธรรมาศิลาทรงพระสุรายเจิมพระพุทธปฏิมาเทวัตรัชกาลที่เก้าพระคันธรราชองค์ใหญ่รัชกาลที่สิบพระคันธรราชจีนนั่งรัชกาลที่สิบพระคันธรราชจีนยืนรัชกาลที่สิบพระคันธรราชบันไดรัชกาลที่สิบพระคันธรราชรวงข้าวรัชกาลที่สิบพระบัวเข็มพระพลเทพพระโพธิพราชและทรงจับผมพืชต่างๆซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะสองข้างแล้วทรงโปรยดอกไม้และแขวนพวงมาลัยที่พระพุทธรูปทุกองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนบูชาพระคันธรราชทรงอธิษฐานขอความสมบูรณ์แห่งพืชผลของราชอาณาจักรเมื่อประทับพระราชอาสน์พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีพืชมงคลจบพระสงฆ์สิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมนายจรูญ อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนาและพระประธานพระธรรมรงค์กับพระแสงประตัก จากนั้นทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมที่เป็นเทพีในการแรกนาขวัญประกอบด้วยเทพีผู้หาบทองได้แก่นางสาวธิรดาวงศ์สุดเลาะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกรมส่งเสริมการเกษตรและนางสาววราพรวิไลมาศเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานกรมวิชาการเกษตรส่วนเทพีผู้หาบเงินได้แก่นางสาวสันทิสาอารีเสวตนายสัตวแพทย์ชำนาญการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติและนางสาวอภิชยาภูแสงนักวิชาการตรวจสอบบัญชีปฏิบัติการกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรกำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่เริ่มต้นการทำนา อันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทย แต่ไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนไว้เหมือนกับวันพระราชพิธีอื่น ส่วนจะเป็นวันใดในเดือน หก หรือเดือนพฤษภาคม ที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสม ต้องตามประเพณีให้จัดขึ้นในวันนั้น โดยเป็นสองพระราชพิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม กับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยพระราชพิธีพืชมงคลเป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย โดยข้าวถือว่าเป็นอาหารหลักของประชาชน ในภาษาบาลีเรียกว่าปุพพนะหรือบุพพนะหรือบุพพนชาติ ส่วนพืชอื่นๆเป็นอาหารที่เรียกว่าอปรณะหรืออปรณชาติ หมายถึงพืชจำพวกถั่ว งา เรียกสองอย่างควบกัน เรียกว่าปุพพนะปรณชาติ ที่หมายถึงพืชที่เป็นอาหารทุกชนิด
ขอบคุณที่รับชม กดติดตาม ไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ แล้วเรามาช่วยกันแบ่งปันแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้ผู้อื่นกันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ